สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเหล่าซือจูนแล้วก็
จูน
teacher ปายจะพาน้องๆทุกคนมาทำกระทงจากโคนไอศครีมกันค่ะ เดี๋ยวนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เหล่าซือจูนเรามีอะไรบ้างคะ
เรามีดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ภาษาอังกฤษก็คือ flower ดอกไม้ภาษาจีนคืออะไรคะเหล่าซือจูน
ฮวา
ฮวา
ใช่
โอเค
ต่อไป
ต่อมาเรามาดูกันที่กาวค่ะ กาวภาษาอังกฤษก็คือ glue
อะไรนะ
glue
อ๋อสำหรับภาษาจีนนะคะก็เป็นเจียวฉุย
เจียวชุย
เจียวฉุย
ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือ ice cream cone ice cream cone ก็คือโคนไอติมค่ะ ภาษาจีนคืออะไรคะเหล่าซือจูน
ภาษาจีนโคนไอติมนะคะก็เป็นเถียนถงเถียนถง
เทียนถงโอเคสำหรับอุปกรณ์ต่อมานะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าแหลมคมเลย น้องๆที่อายุน้อยๆนะคะ ก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยในการตัดหรือว่าการกรีดเหมือนกัน ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อไปเป็น
จานไหม
จาน ใช่ ต่อไปเป็นจานกระดาษค่ะ
จาน ภาษาอังกฤษอะไรคะที่เชื่อไป
จานกระดาษภาษาอังกฤษก็คือ paper plate
อ๋ออีก
paper plate
สำหรับภาษาจีนก็เป็นจื่อผานจื่อจื่อผานจื่อแปลว่าจานค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
โอเคเราจะเริ่มจากอ่ะ
เริ่มจากจาน อันนี้จานค่อนข้างใหญ่นะคะ teacher ก็เลยอยากจะตัดให้มันเล็กลง โอเค เราซือจูนอยากได้ลูกใหญ่ๆไหม หรือว่า จะทำ
เฮ้ยเราก็ต้องใหญ่ไปเลยสิใหญ่ไปเลยสิ
เล็กๆ
ใหญ่ไปเลยสิ
ถ้างั้นเหล่าซือจูนก็เอาตัวใหญ่
It's คืออะไร
เดี๋ยว teacher จะเอาตัวเล็ก
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเล็กก็คือเราต้องตัดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้รัศมีตัวเนี้ยมันเล็กลง
อ๋อ
เส้นผ่านศูนย์กลางเล็กลง
เทสแล้ว
โอเค
ก็เป็นมือใหม่หัดทำกระทงนะคะ
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่ ทำกระทงค่ะ
เท
โอเค
สก่อน
หลังจากที่ตัดแล้วก็จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ สำหรับน้องๆ คนไหนที่ take course ภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อืม
โรงเรียนของเรามีให้ทำกิจกรรมได้ฟรีเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ฟรีไม่ต้องซื้อเลย โอเค ไหนเราจะทำแบบไหนคะ
ก็ จะเรียงโคนไอติมเป็นชั้นๆก่อนนะคะ teacher ไป test ก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
โอเค
อ่ะอันนี้ไป
Alright, this is pink ice cream cone สีชมพูค่ะ
สำหรับสีชมพูภาษาจีนพูดว่า เปิ่นหงเซ่อเปิ่นหงเซ่อค่ะ
粉红色โอเค เดี๋ยว teacher จะทำแบบนี้ ของ teacher ก็จะวางไอศครีมโคนนะคะ ลงไปบนจานกระดาษแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้กาวแปะค่ะ สำหรับกระทงของเรานะคะ เป็นกระทงรักโลกโดยการใช้ เป็นไอศครีมโคนที่เวลาลงน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะเปียกแล้วก็ละลายปลาสามารถกินได้เลย โอเค จากนั้นเราก็ใช้ glue ก็คือกาวนะคะในการแปะให้ติดกับกระดาษ น้องๆสามารถใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านไม่มีกาวลาเท็กซ์หรือว่าบ้านไหนไม่มีปืนกาวก็ใช้กาวลาเท็กซ์นั่นแหละ ใช้กาวลาเท็กซ์นั่นแหละ
แล้วถ้าบ้านไหนไม่มีทั้งสอง
ถ้าบ้านไหนไม่มีทั้งสองก็ไปซื้อค่ะที่ 7-Eleven นะคะ น้องๆใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ มันแห้งไวดีนะ ดูละ ถ้าเป็น
ติดง่ายด้วย
ใช่ ถ้าเป็นปืนกาวนี่ก็น่าจะต้องแบบ ลำบากนิดนึงในการเสียบปลั๊กหรือว่า บีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกาวแท่งก็ไม่น่าจะติดทนเนาะ ต้องเป็นกาวลาเท็กซ์
อืม
วันนี้ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปทำกระทงกันเหล่าซือจูนกับ teacher ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนาะ แล้วเห็นเขามีขายกระทงที่ทำมาจากขนมปังค่ะ ที่จะเป็นหลายๆสีหน่อย อันนั้นราคา 35 บาทเลยนะ อันนี้ถ้าเราทำเป็นฝีมือตัวเองนะคะ ก็อาจจะราคาไม่ถึงสูงถึงขนาด 35 บาท แต่เดี๋ยวนี้เขามีกระทงขายเนาะ
มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนเขาไม่ได้ฮิตแบบเป็นกระทงใบตองกระทงดอกไม้แล้วไงแบบรักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นกระทงรักโลกกัน
ปลากินได้ด้วย
ใช่ ลงน้ำปุ๊บก็ละลายหายไปเลย ละลายหายไปเลย
ละลายหายไปเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ของที่จะรอให้กาวแห้งนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเป็นสี ครีมกัน This is cream
ของเราซือจูนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าว
ไม่รู้มันเป็นยังไงหน้าตามันแอบแปลกๆนิดนึงนะ แต่ก็ให้คิดว่ามันเป็น
ทำไมอันนี้มีสองอัน
ก็ตรงนี้อันนี้มันใหญ่ไป
อ๋อ โอเค ขอสีครีมด้วยค่ะ เราก็จะมีการลอกเลียนแบบกันเล็กน้อยนะคะ อุ้ยมาแล้ว จริงๆกรรไกรกับคัตเตอร์นี่แทบไม่ต้องใช้เลยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตัดอะไร
สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นจานโคนไอติมดอกไม้
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขายังใส่ธูปเทียนกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใส่นะ
หรอ
ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย เพราะว่า ประเพณีลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่เราจะเหมือนทำการขอขมาพระแม่คงคาพระแม่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อื ม
เป็นเจ้าแม่แห่งสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการขอขมา ระหว่างนี้เราก็รอให้กาวแห้งก่อนเนาะวิติดกาวใส่ดอกไม้ด้วยเหรอ
เทสดูก่อน ลองดูอะนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกจริงๆ
เมื่อก่อนใช้อะไรทำอ่ะเราซื้อจูน
เมื่อก่อนเราซื้ออย่างเดียวเลยค่ะ
Oh my god teacher เคยทำตอนเด็กๆนะคะ ใช้ใบตองกล้วย แล้วก็ต้นกล้วยมาทำตอนเด็กๆ
แต่ทำเองก็แบบว่าได้ feel หนึ่งเนาะ
ใช่ มีความ
นิดนึง
ภูมิใจ อะไรอย่างนี้
อุ๊ปส์ กาว
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ของ teacher รอกาวแห้งก่อนนะคะ
ของเราซื้อจุดก็เกือบจะสวยเกือบจะสวยแล้วนะคะ เกือบจะสวยเท่านั้นเอง
โอเค ขาดไม่ได้ที่ teacher เตรียมคัตเตอร์มาก็เพื่อจะตัดตรงนี้ แล้วก็เอาดอกไม้ใส่ เรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆถ้ามีดอกดาวเรืองหรือว่าเป็นดอกไม้ที่สีตัดกัน เอามาใส่ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ตอนนี้เรามีสี
อืม
pink มีครีม มี purple แล้วก็มี sun green แล้ว ถ้ามี yellow
น่าจะสวยขึ้นมาหน่อย
หรือ ใช่ หรือ red ก็จะแปลกตาขึ้นมาอีกนะคะ อุ้ยเหล่าซือจูนี่เหมือนอะไรนะ เจดีย์ที่วัดอะไรอย่างเงี้ย
อืมเปรียบเทียบได้ดี
โอเค อันนี้น่าจะยังยกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน จะ
ยังไม่แห้งนะคะทุกคน
ใช่ กว่าความกว่าความกว่าความจัง โอเค
อืม
เอาละค่ะ กระทงของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ของเราซื้อจูนส่วนนี้ของ
ใช่
teacher ปาย
สำหรับคลิปทำกระทงนะคะเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ